พี่น้องครับ หายไปป๊าด พี่น้องสังเกตมึงว่ามันจะมีผีเสื้ออยู่นำถนนเต็ม ตอนนี้เราอยู่บนเทือกเขาภูพานนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งถนนหนทาง
สวยมาก
สวยสวยๆนะครับผม ตอนนี้เราอยู่บนภูพานนะ มันมีกันสั่นเนาะกล้องผมเนี่ย <laughs> มีแต่มือนี่แล้วสั่น ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ทางเฮาก็ขึ้นขึ้นลงลงบนภูเขานะครับ ตอนนี้เฮาเข้าเขตสกลนครแล้วครับ ออกจากเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์มาเปลี่ยนเป็นเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ที่รถบ่ค่อยหลายแต่ว่าแมงอันผีเสื้อหลายนะครับผีเสื้อตัวขาวๆมีตลอดนำถนน
ตอนนี้ผมขับรถดูธรรมชาติ
ดูธรรมชาติแบบชิวๆนะครับผม
ไปเรื่อยๆครับ
ป่าไม้ก็จะมีเป็นโดนเผาเป็นบางที่นะครับนี่แห่งเริ่มเขียวขจีขึ้นมาแล้วเพราะว่าฝนมาแล้วช่วงระยะหนึ่งอาทิตย์บางหัน มาดูครับปกติจะมีลิงลงมา
จริงครับผม
นี่ไงครับโอ้นั่งไว้ตะโกนเลยครับ
นู่นอีกตัวนู่นนู่นนู่น
โอ้โห ตัวนึง ไม่นะครับลิงป่าครับ เขาเป็นลิงป่านะครับทุกคน ลิงป่าลิงป่า อันนี้ก็เป็นเขตอุดมสมบูรณ์หลายเติบนะครับ เพราะว่าภูพานนี่คือว่าแล้วเนาะมันเป็นป่าอันนี้เขาสิเป็นป่าฝนแต่กี้นี่เขาจะมาจอดกินข้าวได้ไอ้อันพี่สน
อือฮึ
ตามถนนริมถนนแบบนี้มันจอดกินข้าวได้ทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามันลิงมันลงมากวน ถ้าผมเป็นเด็กน้อยนี่ ช่วงเป็นวัยรุ่นขี่มอไซค์ขึ้นมาถนนเส้นนี้ มันบ่มีลิงมีคางเพราะบันไดดิมันสิย้านคนซุมื้อนี้ผู้ใดไกลไปไกลมาคนทางอื่นไกลไปไกลมาก็จอดเอาหมากผลไม้ให้มันกินเอาไปมันเลยหยามมันเลยบ่ย้านคนทีนี้มันลงมานั่งถ่านำตามเล่ามันนี่เกิดอุบัติเหตุ รถก็เหยียบรถทับรถหยังเอาไปมากอะตายบักหลายนี่ต้นสัตว์นี่เราดูผ่านเลนส์นะครับดูผ่านกล้องนะครับ โค้งอันตราย พี่สนเอาตบไปทางนี้ ตบลง เป็นเกียร์อะไรอะ เป็นเกียร์สองแล้วมันเป็นเกียร์ใด
เดี๋ยวพวงมาลัยมันบัง
มันเป็นนี่มันเป็นเกียร์สาม อันนี้มันเป็นเกียร์สาม มันจะได้ช่วยเบรก ลงเขาเลยนะครับ ต้องใส่รอบเกียร์ต่ำนะครับ เพื่อสิลดการเหยียบเบรกแซ่เฮ็ดให้เบรกไหม้นะครับเพราะรถเขามันหนัก วิธีการขับรถลงเขาทางลาดชันที่ถูกต้อง นะเขาเรียนสอบใบขับขี่มาดิ บ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง สอบเด้นี่ สองรอบ สองรอบสามรอบเด้ ผิดข้อเดียวข้อสุดท้าย ดีใจเด้สอบสิดีใจกว่ากันเด้พี่น้องครับ โอ้ย บรรยากาศเนี่ยพี่น้อง โอ้คันขึ้นมาเป็นตาย้านแท้
นั่น
ถ้าเป็นรถหมอลำรถหมอลำเนี่ยโอ้ ง่วงนอนไหมพี่สน
ไม่ง่วง
ง่วงใช่ไหมธรรมชาติบำบัด
ใช่
สวยงามนะครับ ดูสองฝั่งทางพี่น้องครับทางซ้ายมือผมนี่มันจะเป็น ทางลาดชันนะครับเป็นผา เป็นหน้าผา
นี่ก็เริ่มลง
ลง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 แล้วก็ขึ้นขึ้นครับ มันลงอีกจากลูกหนึ่งไปอีกลูกหนึ่งเลย พี่น้องครับ สวยงามถนน สาย มีแต่ผีเสื้อ อ๋อ ขับยากไหมพี่สนขับรถบรรทุกตอนขับรถบรรทุกยากไหม
มันลงเขามันจะลงง่ายกว่านะ
มา
น้ำหนักมันอาจจะ
มีเบรกแตกเบรกอะไรไหม
ไม่มีหรอกชอบใช้ช็อปช่วย
มานี่บ่ใช้เกียร์นี่บ่
ไม่ใช้ช็อป
บ่ใช้ช็อป
มันจะมีตัวดึงช็อปลมไง
อ๋อ
ใช่ใช่ช็อปช่วยแล้วก็ลงเกียร์สามเกียร์สามเนี่ยเกียร์สองถ้ารถหนักก็ลงเกียร์สอง
อืม
ลงสามมันเนี่ยมันโหลดเกิน
อืม
ถ้ารถเปล่าก็ลงสามลงสี่ เนินแบบนี้นะ
ครับ
ปล่อยมันไหลไปเลย
นี่เป็นความรู้ด้วยพี่น้องครับพี่สนแล้วขับรถใหญ่มาก่อนนะครับ ก่อนแล้วซื้อมาขับรถหน่อยนะผ่านรถใหญ่มาก่อน
อ่า
นี่ป่ะแบบว่าพ่วงแบบนี้เคยไหมครับ
เคย พ่วงแม่ลูกอ่อน
โอ้ย หัวลากเคยไหมครับ
เคยหัวลากก็เคยแต่
ขับยากไหม
ยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกเพราะเราก็เหมือนคนขับรถทุกวันทุกวันอ่ะมันชินที่เราอยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหม สมมติ 17 เมตรเนี่ยเราก็ดูกะไปพอแซงทุกวันกลับทุกวันมันก็ชินการแซงมากะระยะได้ประจำ
อืม โอ้ อืม
มันก็ต้องใช้กะระยะขับยากที่สุดคือรถน้ำมัน
ทำไมอะครับ
เอา
มันกดดันปะ
มันไม่ได้กดดันน้ำมันไม่เต็มถังอะน้ำไม่เต็มถังแล้วจะเอาน้ำกระชอกอะขับยากว่า
อืม
เวลาลงเนี่ยมันจะเอียงน้ำก็เอียงตามมันไม่ได้ของอยู่นิ่งเนี่ย
อืม
ถ้าน้ำมันเต็มแทงเนี่ย ขับง่าย
อืม
น้ำมันก็คงตัวไหมมันนิ่งใช่ไหม
ครับ
ถ้าน้ำมันไม่เต็มถังอะ เวลาเราหิ้วน้ำอะมันก็โยนไปโยนมาใช่ไหมขับยากสุดคือรถน้ำมัน
เอียงก็เอียง อืม
บอกไว้เลย
อืม
เวลาเขาโค้งเนี่ยน้ำมันน้ำก็จะเอียงตามรถ
อืม
รถเอียงไปไหนน้ำก็ตะไปฝั่งนั้น ครับ
นี่เป็นความรู้เด้อพี่น้องครับ คนที่ไม่เคยขับก็ไม่รู้นะครับผมแล้วคนที่เพิ่นเคยขับเพิ่นรู้จักเนาะ เราบ่เคยขับเนี่ยเราบ่รู้แล้วนี่เพิ่นเว้าเราถึงรู้ มันก็แม่นความเลาว่าอีหลีเนาะ
ดังนั้นน้ำเนี่ยไม่เต็มกระเป๋งเราลองเดินถือไปดิ
อืม
มันก็จะกระชอกใช่ไหม
ชึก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 เนาะก็ยังถือยากเนาะ
อ่า ใช่เคยขีดยาขายยาป่ะ
อ๋อแบบว่าพายถุงยา
เออ
ถังยาน่ะบ่ครับ
อ่า พอน้ำเรา ตะพายครึ่งนึงเราเดินน้ำมันจะกระชอกใช่ไหม
อืม
ถ้าน้ำเต็มถังปุ๊บเราเดินโต๊ะไปไงก็สบายอ่ะ
ใช่ครับ อืม ขับรถก็เหมือนกันเนาะครับเนาะ
ใช่
บางทีมีเบรกมีอะไรด้วย ก็ มันก็ทรงตัวลำบากคือว่านะครับ มันมีมวลน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถูกต้อง
ตอนนี้พาพี่น้องมารับชม
ถ้าอย่างเงี้ย
เอา
<coughs> รถพ่วงส่งตัวเลย เหยียบส่งเลย
เพราะว่ามันจะขึ้นเนิน
ใช่มันจะขึ้นเนินแล้วมันก็จะพุ่งไปเลย ถ้ามันทางเรียบลงขนาดเนี้ยถ้ารถพ่วงเขาวิ่งทุกวันเขาจะรู้ทางเขาดี
อืม
รู้การส่งตัวการสับเหยียดเกียร์การยิงหัวเกียร์
อืม เนาะพี่น้องครับถ้าสวยๆงามๆพาพี่น้องมาพบชม
นี่
มีบึงข้างๆมีสวยงามตามท้องเรื่อง บ้านน้องมะนะก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าทางหน้าผมเนี่ย น้องมะนะเพชรบ้านแพง คือว่า บ่ได้ไกลกันหลายเนาะเนาะ กับบ้านฮ๊อดดี้ก็ประมาณบ่ฮอด 100 โล บ่ฮอด 100 โล ประมาณ
60
60 กว่าโลครับ จากบ้านผมไปบ้านน้องมานะที่ขึ้นมานี่แหละ
มันน่าอยู่โซนฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าโซนฝั่งนี้ประมาณ 40 โล เนี่ยเพราะนี่มันเข้าเขตอำเภอแล้วไง เราลงเขาแล้วไง ลงยัง
มันเป็นเขาลูกต่อลูกครับ
อ๋อ
เนี่ย 55 กิโล ตัวเมืองสกล
อันนี้ท่าแร่ไหมนะ ใช่ปะ
ไม่ ไม่ยัง
โอ้ มันยังลงไปอีก
เขาเพิ่ม แล้วแถวบ้านมา อาจจะแม่น
มันยังลงไม่สุดเลย
วัดถ้ำโขง
งานดู
นาคู เมี่ยงนาคูนี่ สังขอครับ สังขอ เออ แม่นที่สังขอ
เขียวดีนะ
เป๊ะ
นี่ไงจะมีปั๊มพีทีอยู่นี่ปั๊ม ปั๊ม ปตท. ก็มี
ปตท. อยู่ซ้ายมือ
ใช่
เอาพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์สุขสุขคนครับ
ละ 21
ไปแล้ว สวัสดีครับ